สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS สำนักแรงงานสัมพันธ์โดยกลุ่มงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์จัดประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณากฎหมายแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ครั้งที่ 4/2565 เพื่อพิจารณาการนำเสนอให้รัฐจัดระบบกองทุนสวัสดิการเพื่อการเลี้ยงชีพให้ลูกจ้างรัฐวิสาหกิจและการแก้ไขเพิ่มเติมประกาศคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์เรื่องหลักเกณฑ์และอัตราค่ารักษาพยาบาลกรณีผู้ป่วยฉุกเฉินโรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อกรณีโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19
วันอังคารที่ 12 เมษายน พ.ศ. 2565 เวลา 13:30 น.นางสาวกาญจนา พูลแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณากฎหมายแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ครั้งที่ 4/2565 โดยมีอนุกรรมการฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง และฝ่ายรัฐเข้าร่วมประชุมทางไกลผ่าน Video Conference โดยที่ประชุมได้มีมติดังนี้ 1. การจัดตั้งกองทุนต้องเป็นไปตามที่กฎหมาย หรือกฎหมายจัดตั้งรัฐวิสาหกิจกำหนด จึงไม่อยู่ในอำนาจการพิจารณาของคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ส่วนการจัดสวัสดิการเพื่อการเลี้ยงชีพให้ลูกจ้างรัฐวิสาหกิจตามที่สหพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจแห่งประเทศไทยเสนอ มีหลายประเด็นที่ต้องพิจารณา จึงเห็นควรจัดตั้งคณะทำงานเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในประเด็นต่างๆที่เกี่ยวกับการจัดสวัสดิการเพื่อการเลี้ยงชีพให้ลูกจ้างรัฐวิสาหกิจเพื่อนำเสนอความเห็นต่อไป 2. เห็นชอบร่างประกาศครลส.เรื่องหลักเกณฑ์และอัตราค่ารักษาพยาบาลกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตกรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2565
ท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ที่แรงงานสัมพันธ์ NEWS ทางเว็บไซต์สำนักแรงงานสัมพันธ์ Facebook สำนักแรงงานสัมพันธ์ Facebook เรื่องเด็ดแรงงานสัมพันธ์และ YouTube แรงงานสัมพันธ์ NEWS และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำนักแรงงานสัมพันธ์เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ยึดมั่นหลักสุจริตใจสวัสดีครับ